สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า ดำไร่ดำนาแล้วเดี๋ยวพี่น้องพามาเบิ่งผลงาน พามาเบิ่งผลงานอัน ยายจิ๋วฉีดหน่วยบักพร้าวอ่อนไว้ว่าเขาติดบ่ แล้วบัดนี้สิเอาปุ๋ยนี่มาซ้ำ ผลเป็นที่น่าพอใจเด้อพี่น้อง เดี๋ยวใส่น้ำก่อน ใส่น้ำก่อนนะจ๊ะ ยายจิ๋วก็ว่ามันติดอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ติดดีอยู่ ว้าว ผสมผสมผสม แม่คนก่อน เทใส่แนวรีดผ้าก่อนบัดนี้ เขียวเงาๆพี่น้อง เขียวเงาๆเลย เรือนี่ก็สิพาไปหดบักอื้อพร้อมพี่น้องปลูกบักอื้อไว้ ต้นนี้ก่อนพี่น้อง นี่กำลังสิ ออกจันมาอีกออกทลายมาอีกนี่หน่วยดกปันยัง มาดูฝั่งนี้สิ นี่แม่พี่น้อง มันบ่เคยเป็นลูกเลยนะ ลูกซ้ำนี่เขาก็บ่เคยเป็นจักเทือ ยายจิ๋วว่าสิติดอยู่ได้นี่ ฉีด อันนี้ซ้ำ อันนี้ซ้ำเทื่อที่สองอันออกมาใหม่น่ะ ฉีดเบิ้ง ผลเป็นที่น่าพอใจ โอ้ย ปุ๋ยนี่ยายจิ๋วก็มีแต่โดนนั่นแหละแต่ว่าบ่ฮู้จักฉีดเนาะพี่น้อง ไปหดแต่ผัก เอา คือสิงามแท้ละบาดนี่ นี่ ติดบ่ คิดว่ามันสิติดอยู่ดินี่ อันนี้เพิ่งเป็นปีแรก ต้นทั้งผุนจะรอจะรอที่ติดแล้วก็ร่วงล่น อันนี้ปลูกพร้อมกันก็บ่เปลี่ยนจัน สงสัยทีโพด เอา สิดกอีหลีติ ว่ามันเป็นน้ำยานี่แหละพี่น้องจ๋า ยาฮอร์โมนนี่แหละ ปุ๋ยฮอร์โมน ใส่ง่าย ใช้ง่าย เดี๋ยวลองฉีดอันนี้ด้วยล่ะ เกี่ยงเกี่ยงพี่น้องที่แตกตาวะ เอาทดลองงาลุม เป็นไง แตกตาวะ ไม่ลองไม่รู้เนาะ โอ้ยบ่ได้เอาบันไดมา สูง เอาต้นใดต่ำก็ฉีดไป เอา ลองดูสิ โอ้ยสูงบ่ฮอดนั่นเห็นบ่พี่น้อง ติดหมดเลยไหม โอ้ย บ่ได้ไปเอาบันไดบ่น้อบัดนี้เนาะเอา ขีดเทิงใดก็เอาเท่านั้นล่ะ ได้ไปเอาบันไดพุ่นละพี่น้องเอ้ย เอาจ้ะ เดี๋ยวไป มันบ่ฮอด เดี๋ยวมื้อหน้าจังค่อยมาฉีดต่อนะจ้ะเดี๋ยวสิพาไปฉีดโอ้ยพาไปหดบักอือบัดอืออยู่คันแท้มันพี่น้องตัดหญ้าออกอ่อนซ้อนมันเปลี่ยน ได้ปลูกไว้พุ่น อ่ะก่อนสิไปหดบักอือลอง ใส่นี่ดูเลยพี่น้อง เอา คือบ่กระจายล่ะ หดเลยหดเอาเลยค่ะ นี่ เบิ่งดูดอกสิดกปะ ปลูกไว้น้ำคันแท้นะ ดำหน้าแล้วแล้วฝนก็บ่ตกพี่น้องแห้งแล้วน้ำก็ได้ นี่ก็แห้งแล้ว น้ำละลายแห้งหมด เอาหดบักนาวน้ำ ดูแร่ดูแร่พี่น้องดูแร ดูแร ไม่ดูแรก็ไม่ได้กิน หดมันแตกตาก่อนพี่น้อง ปลูกไว้น้ำกันแท้พี่น้องก็สิพอได้กินอยู่นั่นล่ะ หน่อไม้ก็เริ่มสิเซาออกแล้วเด้พี่น้องช่วงสิหมดฝนแล้วแหม เกิดบ่พร้อมกันมึงดูข้างในลงพร้อมกันเกิดบ่พร้อมกันหากไผ ที่แม่นแห้งคักให้หน้าพี่น้องดู แห้งคักแห้งแน่ ปกติผักกระแยงสิเริ่มเกิดแล้วเด้เนี่ย นี่ปลูกใส่เงาไผ่พี่น้อง เผาขยะใส่นี่คิดว่าสิงามอยู่ อันนี้ยายจิ๋วผสมปุ๋ยไว้พี่น้องปุ๋ยคอกสิปลูกทุเรียนพี่น้องบ่ทันได้ไปซื้อพันธุ์มาอยู่ สิทดลองปลูกไหม เป็นจั่งใด ได้หดแล้วก็หดให้มัน หมดซะพี่น้อง นี่ ปักบวบพร้อม ข้างมันเตี้ยหดได้ ต้นมะฮุ่งน้ำ ลองมึงดูกำลังสิจับดอกพี่น้อง โอ้ยฝนบ่ตกใส่ ฝนไม่ตกใส่พี่น้อง ยอดบ่อัวเลย ต้นมะลำไยพี่น้อง อันนี้ต้นมะม่วง ส่วนอันนี้ต้นมะเขียบนี่เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง เป็นหน่วยได้สองสามปีแล้ว ตาตีแล้ว หยิบไปบ่มกันนะ ถ้าปล่อยให้เขาสุกนะส่วนมากมันมันสิเป็นหนอนเด้อพี่น้อง อือเราต้องเก็บก่อน พู้นอยู่เทิงๆพู้นพี่น้องพอได้กินอยู่เด้ยายจิ๋วปลูกไว้ อยากปลูกหลายๆอยู่พี่น้องแต่ว่ามันมีแต่คันแท้ บักม่วงคุ้มมัน ต้นบักม่วงนี่ก็สิได้ จ้างเขาเจ้ามาตัดยอดมันออกอยู่พี่น้องสูงโพด ยายจิ๋วเอามาฮอดเนาะ บ่มีประโยชน์เทิงๆหล่นลงมาเน่าซื่อพี่น้อง เราต้องตัดออกแล้วบัดนี้ซุมที่มันเหลือหน่วยนี่มันสิหน่วยใหญ่ เอาซั่นดีกว่า มันก็ วนเวียนอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องกินผลไม้เนาะ อันมันก็ ใหญ่บ่พร้อมกันบางหนึ่งก็มักต้องตอน แต่ว่าหมักลำไยยายจิ๋วปลูกอยู่แต่ว่ามันมันยังบ่เป็นหน่วยพี่น้องก็กินของคนอื่นแล้วก็บักซีดา ตอนนี้บักส้มโอพี่น้องวนเวียนอยู่จั่งซี้ล่ะก็เราปลูกผสมผสานเนาะ เนี่ยรุ่นๆกับบักพร้าวว่ามันสิ ติดหน่วย ดกบ่ ป๊าดบักเขียบพี่น้อง ตาตีคัก อื้อ ได้ขายพุ่นเด้พี่น้องเอ้ยเขียบ บ้านเฮาเขาเจ้ามักกินบักเขียบ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิได้น้อบาดนี้ เดี๋ยวกองก่อนพี่น้อง ปาดติโทพี่น้อง มีแต่หน่วยขาวๆจานพานอยู่ บักเขียบหนังหน่วยนี้สุก อย่าพี่น้องมาทงมาทามาสวนมีแต่แนวกินค่ะ บัวแดงเต็มสาพี่น้องลูกปลา ลูกปลาต้องใช้ปลาเค็งพี่น้องเต็มสาคือกัน ผัวข่อยแล้วอยากใส่บัวแดงพี่น้องเอ้ยซื้อกระเจ้ามือหนึ่งกระเจ้าก็ให้หลายอยู่ดอกพี่น้องมัดละสิบบาทแต่ว่าของเจ้าของก็มีหนูอยากก็บ่บอกข่อยก็จะได้ลงไปเอาแม่นบ่ อืมกินก็บ่หมดพี่น้องสิบบาท อยาก อยากหยังก็ปลูกอันนั้นเนาะพี่น้อง อืมปลูกอันใดก็ได้กินอันนั้นล่ะพี่น้องหลากหลาย สิ่งที่เฮาปลูกนี่อาจสิบ่มีราคาหลายเนาะพี่น้องแต่ว่า มันก็กินแซ่บกินหวานเนาะ อืมอิหยังคือกัน อืมอยากอันใดเฮาก็ปลูกพี่น้องเอาบัดนี้ยายจิ๋วก็สิไปหน้าอีกทงหนึ่งพี่น้องเห็นบ่เอาปุ๋ยไปพร้อมเพราะว่าดำไว้แล้วหน้าทงขี้เอียดหน้าทงนั่น ดำไว้แล้วก็ต้องไปเบิ่งเขาไปเบิ่งน้ำพี่น้อง เห็นปลาลูกคอกอยู่หมู่หนึ่งเดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนว่ามันเหลือบ่พี่น้อง